เอาครับเริ่มทำการแข่งขันครับในคู่พิเศษครับระหว่างด้านของมูลนิธิบ้านพระพรครับกับทางด้านทีมงานออลสตาร์สเตอร์ออนะ Star Girl CEO Super League ครับวันนี้ครับ Star Girl Super League ครับก็ นำทีมโดยกัปตันทีมครับมามิโมดครับหรือมามิดแบดมินตันครับ ลูกทุ่มโดยมามิโมดครับวันนี้ครับทุ่มมาให้กับทางด้านของน้องฟรังครับ ยังอยู่กันที่น้องฟรังแล้วก็เป็นทางด้านทีมงานของมูลนิธิบ้านพระพรนี่ทางด้านของน้องพีทครับ ไหลมาเอาแล้วครับเมสซี่เมสซี่โอ้โห หันมาบอกเพื่อเลยจ่ายแรงไปหน่อยขาสั้นอ่ะให้โอ้โหพอดีตัวหน่อยโอ้โหน้องเมสซี่ครับนี่น่าจะเล็กสุดเลยน้องเล็กสุดเลยครับของทางด้านทีมงานของมูลนิธิบ้านพระพรครับไปที่น้องพันธ์ครับให้มาที่มองแม่แม่ย้ายมาทางด้านของน้องปอนอ่าพี่จิ๊บเอาออกมานอกนอกสนามหน่อย นี่ครับน้องปอนครับ ทุ่มมาที่น้องพลัช ให้ไปที่น้องปอน น้องปอนครับ ไหลคืนไปที่น้องเอกกี้ครับ น้องเอกกี้ครับ น้องเอกกี้ครับสาวน้อยจาก มิดแกนครับ ยังอยู่ครับทางด้านของมือที่บ้านพระพร ไปที่น้องเล็กอีกหนึ่งคนครับส่วนแดนหน้านี่น้องเล็กสุดเลยครับ ลึกมาจังหวะนี้ครับเข้ามือทางด้านของน้องเอกกี้ครับ น้องเอกกี้ขว้างไปแดนหน้าครับมีหมอเบลไม่ถึงแล้วครับ
มีมีน้องเอกกี้ด้วย
ใช่ครับมาจากมิสแกน เอาครับ
เอาไล่เลียงรายชื่อครับผู้รักษาประตูเป็นน้องนนท์เบอร์หนึ่งเซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นน้องโฮปครับเบอร์สองน้องโน้ตยังไม่ได้ลงศูนย์หน้าที่บังเรียกเมสซี่อ่ะรองเท้าสีฟ้าเนี่ยทางขวาเนี่ยชื่อน้องจ๊าบ
ครับผม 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 ครับ น้องจาบ
อ่าแล้วก็ถุงเท้าสีฟ้าถุงเท้าสีเขียวเนี่ยเนี่ยชื่อเศร้าหลินเศร้าหลิน
อ่าพาเทลอ่าโอเคเซาลินโอเซาลิน
งงว่ารองเท้าสีดำชื่อน้องเพชร
เบอร์ห้านะครับ
อ่าด้านไกลรองเท้าสีส้มชื่อน้องฟรีม
อ่าน้องฟิล์มครับนี่ครับ
เบอร์เจ็ดชานนท์
ชานนท์ครับ
เบอร์สี่สกายเบอร์แปดเต็งหนึ่ง
นี่ครับ นี่ครับน้องจาบครับโอ้โหลูกนี้ครับน้องจาบล่ายิงซ้ายครับติดมือแรกของน้องเอกกี้ครับมิสแกนของเรา
นี่ จาปาล่า อะไรนะ
น้องเอกกี้มิสแกนน้องเอกกี้
น้องเอกกี้ เออว่าทางขวานี่ที่น้องฟลังครับ ไม่ผ่านรองเท้าสีส้มอย่างน้องฟิล์ม
มาที่น้องนนท์ครับ
ย้อนหลัง ไม่ใช่น้องนนท์อยู่นู้นประตูเบอร์หนึ่งทางน้องโฮปน้องโฮป
เอาล่ะ น้องโฮปน้องโฮป
โฮปอ่า
นี่ครับนี่ก็ชานนท์ครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเนี่ย
ใช่ น้องชานนท์ครับเปิดมาไม่ผ่านยังอยู่กับน้องๆอ้าวแสดงว่าไม่เคยเล่นบอลด้วยกันนะคู่เนี่ย
จังหวะนี้ก็ไม่รู้กันแล้วครับเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านทีมงานของ Star Girl
ตัก
ซี โอ ครับ
yes ครับอยู่กับน้องพันธ์ครับน้องพันธ์น้องพันธ์กระดกมาตรงนี้ยังอยู่กับแตงหนึ่งย้อนมาที่มิสเตอร์โฮปครับน้องโฮปกระดกยาวๆมาบอลเด้งดึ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 ง
ชานนท์ครับ
yes โอ้จำแม่นน้องตัวเนี้ยนะ
อยู่ที่ผู้เล่นชานนท์ครับให้มาจังหวะนี้ครับแล้วดูครับ
น้องเพชรน้องเพชรน้องเพชร
น้องเพชรโอ้โหมีการสับขาหลอกด้วยครับแล้วมีน้องจ้าบรออยู่แต่โหแต่ลูกนี้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย เอ
ยิงเบาเกินไปเข้ามือครับทางด้านของน้องเอกกี้ครับหรือน้องกี้ของเรานั่นเอง
น้องกี้
ขว้างมาแล้วครับมาที่น้องพีชน้องพีชมีคุณหมอเบลขออยู่ในในกรอบเขตโทษแต่ยังติดครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่านน้องสกายครับ
เราที่น้องโฮปครับ
น้องโฮปน้องโฮปเออมาดิโฮปมาดิก็มาดิครับโฮปก็มาดิครับเฮ้ย
โอ้โห
ยังอยู่กับชานนท์ครับสุดท้ายไม่ยอมให้ออกด้วยครับนี่
อ่า
ทางหน้าของน้องนนท์ครับ เล่นกับทางหน้าของน้องโฮปบอลหนึ่งสองเฮ้ยทำงานว่าทำงานบอลทำงานว่ามาแล้วมาแล้ว
โอ้โหน้องนนท์ครับเริ่มบอลเดินไว้บอลเดินจังหวะนี้ครับมาที่น้องโฮปยิงไปติดบล็อกทางด้านของน้อง
อ๋อ
น้องอ้อมมาที่น้องจับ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 
เออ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  เออหยิบไงเล่า
โอ้โหขยันจริงครับน้องจับครับเท้าซ้ายด้วยนะ
เออจริงๆเมื่อเมื่อสักครู่นี้เราสัมภาษณ์ป้าพาป้าพาบอกว่าจริงๆน้องๆอยากมาเยอะกว่านี้อยากมาเห็นตัวจริงของพี่รถถัง
โอ้โห ครับ
พี่บอยท่าประจันพี่โก้ดัสกร
นะครับ
ดาราอย่างพี่เบบี้เบฟนี่พี่โฟนพี่ทางด้านของพี่เมเม
พี่ชัยพูดถึงผมไหม
ดาราสาวแสนสวยพี่เล็บด้วยเออ
ไปกันต่อครับจังหวะนี้ครับน้องโฮปให้มาติดทางด้านของนี่ครับน้องพลันไหลมาที่คุณหลวงพี่ถึงไหมเฮ้ยเฮ้ยได้เลย
เออ เออ
เรียบร้อยครับเป็นประตูขึ้นนำก่อนครับท่านทีมงานของ Star Girl ซี อี โอ ครับ
เออ
โอ้โหเป็นการเข้าประตูเองของน้อง
น้องฟิล์ม
น้องฟิล์มครับ
น้องฟิล์มบอกพี่ๆไม่ยิงสักทีผมเลี้ยงเข้าประตูก็ได้
โอ้โห
โอ้เจ้าฟิล์มก็เลี้ยงเข้าประตูครับ
โอ้น้องนนท์นี่ไม่ทันเลยไม่คิดว่าเพื่อนจะทำกันแบบนี้ครับผู้รักษาประตูครับ
เออ เออ เออนนท์บอกฟิล์มฟิล์มไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะเลี้ยงเข้าประตูตัวเองอะเออ
ไปที่น้องคบครับ ยกข้ามาจังหวะนี้ยังเป็นทางด้านทีมงานของหมูที่มาพระพรครับที่น้องชนนท์
นนท์ไม่ได้ก็เต็งหนึ่งออกซ้ายมาที่ทางด้านของน้องฟิล์มยิงตรงนี้ไม่ผ่านน้องเอกโอ้น้องเอกทำไมเซฟดีจังอะน้องเอก่นี
โอ้โห น้อง นี มิสแกนครับน้อง่กี้ของเราครับน้องกี้
น้องกี้อะ
น้องกี้เป็นสาวสกอย
เออเซฟจังเลยนะน้องเอกกี้
น้องกี้ครับดูครับการขว้างบอลของน้องกี้ก็ขว้างบอลมาให้มาที่น้องโอ้โหเต็มเต็มครับ โอ้โหดูก่อนครับไหวป่ะครับโอ้โห
โอ้น้องพีทไม่ต้องห่วงครับยังเบากว่าโดนไอปอนโดนเยอะครับไอไอปอนโดนหน้าหงายไปไหนแล้ว
ครับผม เข้าข้อเลยครับแล้วน้องน้องนัทนี่ยิงอย่างแรง
โอ้ไม่ได้ตั้งใจนะนะสวย
แต่ไม่เป็นไรเรามีหมอโบกี้อยู่
ใช่เดี๋ยวหมอโบกี้ทำให้ใหม่หน้า
คอย ทำให้อย่างดีเลย
เออดีอย่างเนาะ
ครับ
มีทั้งหมอโต้งเงี้ยหมอทำฟันเงี้ย
ครับหมอทำฟันด้วย
เออหมอโต้งหมอ
หมอปากทำอะไร
ผมพูดไม่ได้เอาเป็นว่าเขาเป็นคุณหมอด้านหนึ่งและเฉพาะทางด้วย
อ๋อเฉพาะทางเลยนะโอเคโอเคโอเคก็ดีละ
เออผมพูดไม่ได้ผมพูดได้เดี๋ยวพี่ปานด่าผม
ดีครับดีครับดี
เออเผื่อเผื่อมีใครนะครับเป็นสาวๆแหละสาวๆโอเคยัง
อ๋อโอเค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 เลยถ้ารู้เลยอย่างงี้รู้เลย
ว่ากันที่ทางด้านของน้องเซาหลินเซาหลิน
น้องจับ
และก็จับเซาหลินโอ้โห
แล้วก็เศร้าเลยโอ้โหจังหวะนี้ครับยิงข้ามคานครับน้องกี้ได้แต่มองไปแล้วครับ
อ้าวเออจับบอกขอสัมผัสพี่เมเมหน่อยวิ่งชนพี่เมเมกระเด็นเลยเมื่อกี้
โอ้โห พี่ไม่เพลง
เออพี่เมเมบอกพี่หลบแล้วนะ
มาที่น้องเซาลินครับ
เออยิงตรงนี้ไม่ผ่านพี่เอกกี้เล่นกับน้องปอนครับน้องปอนขยับมา
นี่ครับ น้องจ้าบวิ่งตามดูน้องจ้าบครับ
เออเออเออเอาสวัสดีครับ
โอ้น้องจ้าบตามมาแล้วน้องโอ้น้องน้องโอ้โหเจอได้ของน้องพีทแล้วก็ที่มายังอยู่ที่น้องโฮป
เออ เออเออ
ยังอยู่ครับทางด้านของน้องโฮปครับให้มาที่ชนนท์ทำชิงหนึ่งสองติดทางด้านของนี่พี่เมเมครับ
เมเมพี่เมเมพี่เมเมไม่ผ่านทางด้านของชานนท์เล่นกับน้องโฮปเจอน้องกี้น้องกี้บอลหายลูก
โอ้โห เอาแล้วครับโอ้โหน่าจะเป็นนี่โค้ช
ใครเข้าประตู อ๋อเบบี้มดเข้าประตูไปแล้วครับ
เจ็บหรือเปล่าดูครับอาการบาดเจ็บของพี่กี้ป่ะครับ
เออเออ
ถ้ายกมือนี้น่าจะข้อเท้าป่ะครับพี่กี้
พี่เอกเป็นไงครับพี่เอกโอเคป่ะ อ๋อ จ้า
เอาแล้วพี่เอกเจ็บดี
พี่ๆทีมงานไลฟ์สิบสองนาทีบอกนะครับเดี๋ยวเขาเปลี่ยนสิบสองนาทีเปลี่ยนยกยกชุด
อ๋อยังมีโค้ชเดียวนะ ดียังไม่ถึงนี่ไม่เรียกผมผมเล่นไม่ได้ผมเป็นโกไม่ได้
เออ เออ พี่ปีปีเวทแล้วยังอยู่กับเราครับ
ครับผม เอาไงดีครับคุณเอ่อคุณหมออาจารย์สุภชัยว่าไงครับอาจารย์สุภชัย
เออ เมเมเป็นประตูอ๋อต้องเปลี่ยนพี่เอกกี้ครับ
โอ้โห
เอาเมเมเป็นนะพี่เมเมเป็น น้องๆเผื่อใครไม่ทราบนะครับหรือทราบแล้วก็อาจจะเอาเล่าให้ฟังอีกเที่ยวพี่เมเมนี่เป็นดาราช่องเจ็ดสีนะลูกนี่ล่าสุดไปแขวนทำไมตรงนั้นนะ <laughs> เออพี่เมเมเป็นดาราช่องเจ็ดสีเออ
อ่าให้โค้ชเดลอ่า
เออหนูเออหนูเอาเสื้อออกก่อนหนูจะไปแขวนไม่ได้ลูกเออ
อ๋ออ๋อ อ่า เดี๋ยว ยังไงให้โค้ชเดลเป็นหรือเปล่าแล้วให้น้องเมเมขึ้นมาเล่นหรือเปล่าครับ
เออให้โค้ชเดียวเป็นไหม
อ่าโค้ชเดลเป็นแล้วน้องเมเมดีกว่าไหมครับ
เมเมเป็นอ๋อ
อ๋อเมเมเป็นเลยครับอ๋อเอาแล้ว น้องเมเมเป็นนะครับ
ใช่ครับน้องเมเป็นครับเป็นดาราครับ
ครับผม
ไม่ใช่เป็นประตู
เหลือเชื่ออ่านี่ครับลงมาอีกหนึ่งท่านครับหมายเลขสิบเอ็ดครับนี่ก็
ใคร
น้องโยโกะครับ
โยโกะลงมา
นี่ครับก็ถือว่าเป็นเอ่อ star girl ที่ทำประตูได้เยอะนะของรายการซีโอนะครับ
สตาร์เกิล อ่าเป็นนักใช่
สำหรับ
หมอเบลโดนบอลหรือยังนะ
น้องโยโกะ
<laughs> เอามาว่ากันต่อนี่ไงสัมผัสแรกเบลเบลมาดีมาดีและอยู่ตรงนี้กับทางด้านของเบอร์สองเป็นน้องโน้ตครับบัง
ขาแรกของ น้องโน้ต ครับผมมาที่น้องฟังครับ น้องฟังครับตอนนี้ปล่อยออกครับเอาเป็นลูกทุ่มครับของทางด้านทีมงาน Star Girl ซี โอ ครับโดยที่น้องฟังครับจะทุ่มให้ไปที่คุณหมอเบล
บอลย้อนกลังกลับมาตรงนี้มีปั๊มกันน้องพีท
ขึ้น ดูครับนี่โดนน้องพีทครับ
เฮ้ยอะไรวะ <laughs> อะไรของเก๋วะตาเซาหลิน น้องเซาหลิน
ยกมาครับ ทางด้านทีมงานของมูลที่บางพระพรครับ ได้ประตู
นี่น้องโฮปขอโชว์หน่อยโฮปอย่าโชว์เยอะเดี๋ยวเพื่อนไม่เล่นด้ว้ยโอ้ยขอโทษครับพี่ปอนปอนบอกไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเพิ่งเรียนมาแล้วก็เพิ่งมาจากบ้านด้วย
ควายมาสวยๆครับ อ่าครับ โอ
ใช่ครับ
โอ้ไปเป็นโกด้วยครับโอ้โหนี่นะครับสิ่ง้ที่
โอ
ทีมงานของราชพฤกษ์ครับ
<laughs> ไม่น้องเมเมเขาสายกิจกรรมอยู่แล้วเออขับเครื่องบินเป็นดาราล่าสุดเป็นโกไปแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
เออทุกคนครับเมเมเป็นโกครับ
ครับผมทุกคนเป็นโกครับ
อะไรอะ ฝากซูมอ๋อฝากกล้องซูมไปหน่อยได้ครับว่ากันตรงนี้อยู่กับทางด้านของน้องพริมน้องพริมย้อนหลังกลับมากับน้องโฮปน้องโฮปพลิกหนีน้องโฮปน้องโฮปโอ้เปิดมาแล้วจังหวะสุดท้ายช่วยกันสกัดช่วยกันสกัดได้ไหมออสตาเกิลอยู่กับชานนท์ไม่ผ่านโยโกะยังอยู่กับโฮป
อ๋อ ดูครับนี่ครับโอ้โห
โอ้ sorry
ยังอยู่ที่น้องฟรังครับสกิดมาจังหวะนี้ครับไม่ถึงทางด้านของน้องพีทครับแล้วก็เก็บได้ครั้งครับของท่านงานมวยที่บ้านพระพร
เออ
ให้มาสวยๆครับทางด้านของชาตกชานนท์แล้วก็เปลี่ยนมาจังหวะนี้ขยับหลอกให้แล้วก็ใครแล้วโอ้โหไปไหนเนี่ย
เออสองสองคนนี้ไม่ได้ถามขอโทษเขาไปไหนอะ
ไปไหนเนี่ย ไอตัวเด็กผมว่า
โอ้พักพักพักเบรกเบรกเบรกอ้า
คุณจ้าบน้องจ้าไปไหนน้องจ้าบ
อ้านี
โอ้จังหวะนี้ฟาวครับอ้าวผู้ตัดสินบอกว่าเป็นการชาร์จป่ระตูครับจังหวะนี้ครับ
จานสุภชัยไวชนะอย่างเงี้ยได้กาแฟไปแก้วหนึ่งอ่ะ
อ๋อ <laughs> ตอนรอบอ๋อรอบแรกมาเสื่องเลยเหรอ
โอ้โห โหหัวค่ำนี่ไข่ครับเนี่ย
ซึมมาเลยนะ
โอ้ซึมมาเลยจานสุภชัยผม
ที่น้องแม่เมย์ครับออกมาที่น้องออม ให้ไปที่น้องพลัน
น้องอ้อมให้น้องพันน้องพันอยู่ที่น้องปอนครับ
ตุปอน
ปอนพลิกกลับมาเจอหนุ่มๆบีบดิปอนยังไปได้ครับใครเอาเก้าอี้ไปตั้งวะผมเองอะ
ที่น้องพันครับโอ้จังหวะนี้เบาเกินไปครับแล้วตอนนั้นแล้วปาดมาเสาสองครับโอ้แต่ทางด้านของมามิโพสครับปล่อยออกไปเลยครับ
ขณะนี้สิบนาทีแล้วครับสาวๆจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้เลยครับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนครับ ใครจะออกใครจะพักครับตั้งเกมสู้กันครับสาวๆครับ มีคุมเกมกลางๆอย่างน้องอ้อมนี่สบายมากดึงหนีเฮ้ยมาหลอกน้องโน้ตครับ
โอ้โห ไปพูดผ้ากันทางด้านของน้องออมไม่ได้ครับทางด้านทีมงานของมวยที่พระพรครับเพราะว่า น้องออมเนี่ย
อือ
ไม่ธรรมดาอ้าวครับนี่น้องพีคขยันอยู่แล้วด้วยครับไล่มาให้มาจังหวะนี้กับน้องปลอนไม่ถึงครับ
เอาแล้ว
ยังติดอยู่ถึงน้องโฮมครับ
ว่ากันตรงกลางที่น้องโฮปครับ น้องโฮปค่อยๆพลิกขึ้นมาครับโฮปพามาแล้วดีดไซก้อยตรงนี้ถึงไหม่ล่ะเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งยังไปเลาะริมเส้นเล่นกันทางด้านของน้องเพชรสุดท้ายเสร็จน้องฟลังน้องโยโกะให้แม่หลุดออกข้างไปแล้วครับบังครับ
ยังอยู่ครับ เป็นจังหวะลูกทุ่มแล้วครับของทางด้านทีมงานของน้องๆจากมูลนิธิพระพรเลยครับ
เดี๋ยวหลังจากจบคู่นี้นะครับพี่ๆน้องๆนักฟุตบอล
ครับผม
เดี๋ยวมารับรางวัล ในรายการ CEO Super League ครับช่วงท้ายแล้วครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ่ายรูปร่วมกันครับปิดซีซั่นไปเจอกันอีกทีนั่นเดือนกุมภาพันธ์เบรกประมาณสองเดือนถ้วนนะครับอ่า
ครับ โอ้โห ได้ครับก็ให้นักกีฬาได้พักกล้ามเนื้อก่อนแล้วครับอ่าครับโอ้โหน้องปามี่มาให้สัญญาณแล้วครับสักครู่นะครับ
ใช่ ใช่ อ๋อได้ค่ะ หลายท่านไหมโอกก็ตั้งครึ่งทีมมันเนาะ
ครบเซตนะครับ
ครบปะครบปะ
ครบตี้เลยฮะอ๋อใช้ภาษาครบ
ครบเลยครบที่ เล่นพับจีเยอะพับจีเยอะช่วงนี้เออครบที่ด้วย
เรียกครบตี้ด้วยครับอ่าดีนะผมฟังพอจะเข้าใจครับครบตี้นะ
เน่ เล่นกับเขาไหมล่ะพับจีอ่ะ
ไม่เล่นครับจังหวะนี้หูไม่ค่อยดีครับต้องครบตีชนใหญ่ใช้หู
เฮ้ยเซฟมา
ยังอยู่ครับ
เออเปลี่ยนปะ
เปลี่ยนด้วยครับ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
โอเคครับ
จับจับเปลี่ยนไหมจับ
น้องจับ
จับจับพี่เบอร์สิบชื่ออะไรอ่ะเบอร์สิบอยู่ไหนวะ นู่นนู่นนู่นเบอร์เบอร์สิบชื่ออะไรเนี่ยเบอร์สิบเบอร์สิบ เนี่ยเบอร์สิบของทีมตัวเองอ่ะ
เพื่อนพี่น้องอ๋อ
พี่นพพี่นพอ๋อแล้วก็เบอร์เก้าเบอร์เก้า พี่อุ้ยพี่อุ้ย
พี่อุ้ยอุ้ยจังหวะนี้สวยครับอุ้ยโอ้โหเกือบถึงทางด้านของหมอเบลครับ แต่นิดเดียวครับ
เฮ้ยสาวๆเราเล่นบอลดีจริงวะเออ
นี่ครับ เล่นเก่งเล่นเก่ง
นี่อาจจะขาดตรงกลางหน่อยคนออกบอลนั่นนะครับมาถ้าได้น้องพรีมไปน้องพรีมเปลี่ยนสภาพไปแล้วมั้ง
ใช่ครับ อ่าครับเปลี่ยนไปแล้ว
เออก็ตอนนี้ไม่มีคนเล่นตรงกลางนะน้องปามี่นะขยับไปอยู่กลางให้หน่อยนะโหบอลให้หน่อยมา
ครับ โอ้น้อง
ได้เรื่องเลยเลยครับ
น้องบอลมีบอลยุโรปด้วยครับน่าจะเชียร์
อาจารย์สุภชัยครับมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นยกเซตครับของสาวๆครับสตาร์เกอร์
ขอเป็นผู้เล่นครับ อ่าสตาร์เกอร์ซีโอครับมาขอบคุณครับน้องๆทางด้านทีมงานสตาร์เกอร์ซีโอเปลี่ยนแล้วครับมีทางด้านน้องปัมมี่ครับน้องเนยน้องลินครับน้องบิว
น้องบิว
น้องคาร่านะครับแล้วก็มี
ใช่ แล้ว
อีก
น้องเนย
น้องน้องเปิ้ลด้วย
น้องเนยน้องเปิ้ล น้องเมเมยังโอเคไหมประตูโอเคค่ะนี่เป็นดาราที่เป็นประตูได้นิดหน่อย
ยังโอเคอยู่ครับ เป็นได้ทุกอย่างจริงๆครับทางด้านของน้องเมเมครับ
<laughs> จ้า กี่คนนะตัวเองนับด้วยไม่ใช่ออกกันจนหมดทีมเลยนะดูนับก่อนเอาให้ได้เก้าครับ
อันเนี้ยครบพอดีเลย
ฮะเอ่อหลินล่างข้างให้หน่อยครับพี่ยาโอเคครับมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาก็ไม่ต้องลงเขาสาวๆเล่นมาเถอะเฮ้ยโดนไปหลายป่องยังว่าเดินไปเป๋กับพี่ยาผม
อ๋อเดี๋ยวเลยเอาพี่ โอ้ โห อ่ะแล้วครับกลับมาดูกันก่อนครับทางด้านของ Star Girl ของ ซี โอ ครับมีน้องโยโกะครับทุ่มมาจะให้น้องปรามี่ครับคืนอ้าวจังหวะนี้พลาดครับไปที่น้องหลินเลยครับฝั่งซ้ายครับ
นี่นี่เออหลินทำไปเล่นนะ
เพิ่งไปดูข้อมูลมาน้องหลินเนี่ยเป็นดิวิชั่นของเกษมด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เล่นให้เกษมด้วยนะครับ
เออแต่ไม่คุ้นว่าชอบสีทองปวดสี <laughs> ทอง
ใช่
ว่ากันตรงนี้กับทางด้านของเบอร์สิบน้องนบอันนี้น้องอะไรวะลืมลืม เบอร์เก้าเบอร์เก้า พี่อุ้ยพี่อุ้ยเออพี่อุ้ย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 
พี่อุ้ยอ่าพี่อุ้ยพี่อุ้ยพี่อุ้ยอุ้ย พี่อุ้ย แล้วจังหวะนี้เข้ามาทางด้านของพี่อุ้ยพี่อุ้ย
หมดแรงแล้วจ้าเพอ เย
โอ้ จังหวะนี้ครับน้อง้อุ้ยยิงเสร็จเสยผมครับพี่อุ้ยเสยผมเลยพี่อุ้ยอุ้ย
อุ้ยใส่ผมแล้วใส่ผมแล้วใส่ผมแล้ว
เสยผมเลยเสยผมเลยว้า ติดหล่อเฉยโอ้โห โอ้จังหวะนี้ก็น้องเมย์เมย์นี่ถูกบังไงถ้ามองวิสัยทัศน์โดนบังอยู่
เออเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ถ้าเกิด สองสองศูนย์
อ๋อสองศูนย์สองหนึ่ง
อ่าสองหนึ่ง
อ่าอ่า
ฝั่งนี้ใครยิงอ่ะอ๋อสองหนึ่ง
เขาเขายิงเข้าประตูตัวเองไง
ใช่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 
อยู่กับน้องลินครับ นี่นี่
นี่ครับน้องลินครับ
เอาเดเอาเดเจอพี่อุ้ยเลยเจอพี่อุ้ยเอ้ยใส่บอย
ดูครับเจอเจอเจออุ้ย นี่ น้องอุ้ยใส่ผมอีกแล้ว
โอ้ยแม่งทรงเดียวกับพี่เต๋าเลยว่ะตอนนั้นนะหนุ่มๆอ่ะเออเอายังจับเอายัง
เออใช่ใช่ครับ โลกทั้งใบให้อุ้ย
จับเอายังจับเอายัง
ลูกทุกครับ
เออพี่โฮปทุ่มยาวมาตรงนี้บอลสองกับพี่โน้ตไม่ได้ครับหลุดถึงพี่อ้อมครับ
โอ้โห มาที่
พี่อ้อมเล่นกับพี่เมเมเรียกสาวๆเป็นพี่เลยกันเนาะ
น้องเมเมโอ้โห ได้ได้ครับได้ครับดูพี่เมเมแล้วกันนะครับจังหวะนี้ทางด้านทางด้านของน้องนนท์
เออน้องชานนท์น้องชานนท์
น้องชานนท์โดนแล้วครับจังหวะนี้คือทางด้านของ
น้องอุ้ย
น้องอุ้ยให้ที่น้องชานนท์
อุ้ย
แล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนไล่เตะอุ้ยอุ้ยอุ้ยบอกโอ้ย
โอ้โห นี่ครับพี่เนยไม่ถึงครับแล้วดูจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านของพี่ออมมา บิดไว้ยังขวางไม่อยู่ครับ
ชานนท์
เป็นน้องชานนท์
ชานนท์
คืนมายังไง
พี่อ้อมพี่อ้อมพี่อ้อมไอไอมอนโดนแล้วไอมอนโดนแล้วไอมอนโดนแล้ว
ยกเข้ามา
เออเฮ
โอ้โห้ นี่เฮ้ยน้องเมเมรับอยู่เลยโอ้โหแล้วดูครับ
ย โอ้พี่เมเม
โอ้น้องเมเมครับรับไม่มีหลุดเลยครับ
ว่า โอ้ตรงไปครับอยู่กับพี่เนยพี่เนยตัวบางอ้อย
อ่าครับพี่เนย อ๋อ เต็งหนึ่ง
ตะเพชรตะเพชรชื่อตะเพชรเพชรเพชรไหลเที่ยวนะเพชรไหลเที่ยวนะหยอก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 
เพชรเพชรเหรอ อ่า นี่ครับพี่คาร่า
เออเวลาย้อนมาครับ
ให้ไปที่พี่เนยครับ พี่เนยช้าไม่ได้ครับ
เอ้ยรายการสาวๆเราว่า
โอ้โหลอดขาไปแล้วครับโอ้โหยังอยู่ครับนี่ครับพี่พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลแมนยูห้าพันไม่ผ่านทางด้านของพี่นพครับบอลหลุดมาจะถึงพี่ปามี่
ครับ พี่ ป่ามีครับ
สายของพี่ปามี่ครับไม่มีคนโฮบอลนะน้องปามี่ตรงกลางให้หน่อย
มาที่พี่อ้อมครับให้ไปทางด้านของพี่เนยโอ้ควายสวยครับมาทางด้านของพี่โยโกะ พี่โยโกะให้ขนานเส้นกับพี่คาร่าครับจังหวะนี้ครับ
ไม่ขนานแล้วออกข้าง
บอล ออกข้างไปครับ
น้องบิวโอเคเป้าพี่บิวพี่บิวพี่พี่บิวไล่บอลหน่อยพี่บิวมาน้องบิวครับตรงนี้อยู่กับพี่นพน้องนพครับน้องนพโอ้เริ่มเริ่มงงกันเริ่มหลอนเริ่มงง
เออ มาที่ นกนกนก ครับผมยังอยู่ทางด้านของพี่โยโกะให้มาที่พี่เนย ยังติดอยู่ทางด้านของนี่ครับ
น้องเพชร
น้องเพชรให้ไป
เต็งหนึ่ง
มา
เล่นกับพี่นพ
พี่นพยิงติดโอ้โหบล็อกกันเองครับ
เออยิงเองบล็อกเอง
ดูครับน้องปาครับพี่ปาครับพี่ปามี่พี่ปามี่พี่ปามี่ให้กับพี่เปิ้ลไม่ถึงครับแล้วก็เป็นทางด้านของน้องนพ ไหลมานั้นก็โอ้โห
เบอร์สี่สกาย
ดูครับโอ้โหที่มาสกัดจังหวะนี้ครับ
เฮ้ยถึงป่ะคาร่าถึงป่ะอ่าโดนดิพี่ฮบ
โอเค
นี่ไง
เอาแล้วมาแล้วพี่บิวมาแล้วไหลตามช่องมาที่โอ้โหเดี๋ยวนี้ชัดเจนเยี่ยมมากพี่ชลายังไม่ได้ครับเอาละพี่ปามี่ครับนี่ครับซ้ายของพี่ปามี่ครับ
สาวๆ เออ นี่
โอ้โหดึง
ไม่ธรรมดา
โอ้โหดูครับธนาคารได้ของพี่หลินครับ
แม่เพื่อนน้องๆไม่รู้นะพี่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสายอาชีพนะครับนักฟุตบอลอาชีพมั่งฟุตบอลเดินสายมันไม่มีเดินสายนะฟุตบอลอาชีพฟุตบอลที่บอกว่าเล่นกันประจำด้วยครับอดีตเยาวชนก็มีครับเยาวชนทีมชาติอย่างน้องพรีสนะครับออกไปพักแล้วครับน้องนัทสไปซี่อย่างงี้
ครับผม ลูกทุ่มครับโดยน้องหลินครับหรือพี่หลินนั่นเอง ทุ่มมาที่พี่บิวเด็ดอยู่ครับทางด้านของเนี่ยน้องโฮปครับ น้องโฮปให้ไหมน้องโฮปจะเลี้ยงตัดแปลกไปเองครับแล้วจังหวะสุดท้ายไหลมาเข้ามือได้ก็โอ้โหพี่เมย์ไม่รับด้วยครับ มาที่อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องโน้ตครับทางขวาน้องโน้ตพลิกกลับมาเปิดยัดเสร็จไหมยิงไม่ได
โอ้โห จังห้วะนี้ครับยิงเดินทางด้านของน้องนพครับ บอลออกกันหลังไปครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูขึ้นมาครับโดยน้องเมย์เมย์ครับ ดาราจากช่องเจ็ดสีครับให้มาที่ พี่อ้อม พี่อ้อมให้มาที่พี่เปิ้ลนะครับ พี่เปิ้ลของ Star Girl ซี โอ ครับ ออกไปที่พี่หลินครับ พี่หลินยัง โอ้โหพี่หลินขยับจังหวะนี้สวยครับดึงบอลซ้ายขวาได้แม่นครับจังหวะนี้โยนเข้ามาครับโอ้ยบอลออกข้างไปแล้วครับ นี่ครับพี่คาร่าครับยังยืนในแดนหน้าครับ ยังอยู่ทางด้านทีมงานของมูลที่พระพรแล้วยิงไกลๆโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหน้องโฮครับใส่ขวาจังหวะนี้ครับพี่ พี่นะพี่เมย์ไม่ทันแล้วครับโอ้โหยิงลูกนี้ครับเบียดเสาเลยครับโอ้โห
เอ่อพี่เอกไปดูแลพี่เมเมใช่ไหมครับพี่เมโอเคใช่ไหมโอเค
โอเคครับ พี่ อ๋อยังไม่ได้เซฟพี่น้องเมย์พี่บอกว่ายังไม่ได้เซฟเลยไม่เซฟอ๋อ
save ไปแล้วสองเที่ยวเอออ่ะแล้วมีโค้ดแล้วมีโค้ดแล้วเออมีโค้ดแล้วมีโค้ดครับ
อ่าแล้วครับมีโค้ชอ๋อโอเคโอเคครับเดี๋ยวรออาจารย์สุภชัยจะมีการเปลี่ยนตัวเราสักครู่ครับ
เออ เล่นไปเลยครับสู้ให้ได้ครับเอาให้ได้ครับเอาเอาสิเอาสิเออเอาแบ่งกันเออเอาไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเอาที่อย่าให้โดนยิงนะอย่าให้โดนยิงนะอย่าสมกึกสมกักนะเอาที่จารย์สุภชัยหน้ามืดไปแล้วไม่สนสนแล้วตอนเนี้ยเอาที่
เอาครับ โอ้ต้องขอบคุณคุณพี่เมย์เมย์ด้วยครับดาราจากช่องเจ็ดครับโหนี้ลงมาเป็นประตูให้ด้วยนะครับ
เออ อ่าดาราช่องเจ็ดสีครับน้องเมเม
โอ้เลยเป็นทุกอย่างจริงครับ
มาเป็นโค้ชเดลครับน้องๆครับพี่เดลนี่เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของทางด้านของพี่แสนชัยครับนักมวยแชมป์โลกของเราอีกหนึ่งคนครับน้องๆจ๋าว่ากันที่พี่โฮปพี่โฮปดึงมาโดนบีบโดยทางด้านของพี่พี่พี่เปอร์
เปิ้ล ห้าเผา อ้า
เอ้
อาฮา นี่ไงโดนไปแล้วสตาร์เกอร์ซีโอเล่นไปแล้วหนึ่งช็อต โอเคครับลูกนี้ครับโอ้โห
เอาแล้วแล้วจะเอาอีกแล้วจะเอาอีกแล้ว หนีบหนีบ
โอ้โหรู้จักพี่หลินน้อยไปค่อยๆเข็นแล้วก็แพรบเข้าไปโอเคหวานเจี๊ยบ
เออ หลินเธอเปลี่ยนแค่ทรงผมนะนิสัยเธอยังรักอยู่น่ารักอยู่นะ
โอ้โห
ลอดขาครับ อ๋อ
อ๋อเขาคุยเขาตั้งใจอ้าว
จาตุชัย
โอ้โห พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลใจร้ายอ่ะ
เนาะ ปามี่ปามี่หรือเปิ้ลนะ
พี่ปามี่ปามี่อ่า
ปามี่ปามี่เออ
พี่ปามี่พี่ปามี่
เอาแล้วตะนบยังไม่ลุกเลยครับน้องนบครับ เฮ้ยเจ็บจริงก็ดูดูจาตุชัยดูน้องก่อนหรือว่า
อ๋อ โอ้ แต่แต่แต่ทางด้านของพี่เปิ้ลเอ่อพี่หลินเนี่ยคุยไปแล้วนะว่าจะ
เออ เล่นเล่น
ทำแบบนี้นะทำสำเร็จนะไม่ใช่คอมพิวต์แล้วนะ
อ่าใครยิงใครยิงไอ้อะไรโน้ตบอกผมโน้ตบอกผม้เออผมผม
โอเค โอ ยใครยิงอะ อ่ะคนไหนยิงแล้วต้องเปลี่ยนให้เพื่อนยิงบ้างนะฮะทางด้านทีมงานของ
พี่เดลเนี่ยเป็นนักเตะไอดอลลีกด้วยนะครับน้องๆครับพี่เดลอยู่ทีมอะไรวะลืมวะ
อ่าผู้สาตัวด้านลีกด้วยนะครับ อีสานอีสาน โอเค
ขอบคุณพี่เอกมากฮะมาแต่ลิ้นครับพี่ข้อมูลไม่มา
โอ้โห
ออนไลน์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 
อ่า alright alright แต่พี่ออนานเหลือเกินนะพี่ออนนานเหลือเกินนะ
All Star เออใครยิงยกมือให้พี่เดลหน่อยลูกใครยิงใครยิง
อ่าคนไหนยิงครับยกมือครับ
ใครยิงยกมือให้พี่เดลหน่อยใครยิงลูกยกมือหน่อยอ้าเป็นอะไรพี่นพครับ
อ่าพี่นพพี่นพพี่นพครับ พี่นพครับปาติก้าโอ้โหลูกนี้ครับกลางประตูครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำอีกครั้งครับของทางด้านทีมงานหัวทีมพระพรครับผู้เล่นหมายเลขสิบครับทางด้านของน้องนพ
เย้ เท่าไหร่กันไม่รู้สี่หนึ่งแล้วมั้ง
สี่ประตูต่อหนึ่งนะ
เอ อ
โอ้แต่
ลายนะน้องหลินเธอนี่มันลายนะเธอนี่มันธรรมดาธรรมดาธรรมดา
โอ้พี่หลินไม่ธรรมดาจริงโอ้โหลูกนี้นี่ ทำสำเร็จแล้วครับตั้งใจไว้อยู่แล้วครับว่าพวดพลาดกับพี่หลินไม่ได้นะ
เออ เออระวังเหอะหนุ่มๆ
เอาครับ ยังอยู่กับท่านในงานของมูลที่บ้านพระพรครับเอาเบาเกินไปกันแล้วนะพี่คาร่ามาแล้วพี่คาร่าพี่คาร่าครับให้มาทางด้านของคุณพี่ปามี่
โอ้โห
ก็มาดีครับก็มาดีครั
กลับมาดีครับกลับมาดีครับโอ
บ นี่ครับส้ตาร์เกอร์ของซีโอครับน้องปรามี่ครับก็มาดีครับก็มาดีครับ
โอ้ซ้ายโค้งๆครับของน้องปามี่ครับหนักหน่วงดีเหลือเกินครับ
โอ้โห ทำ
ไล่มาสองประตูต่อสี่ครับ
ทำให้เสียจุดโทษและเสียประตูครับโอ้แล้วต้องส่งนี่ครับลงมาแล้วก็กัปตันชาบครับนี่กัปตันชาบ
แก้ตัวเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูดูดูท่าด้วยเออ
กัปตันชาบหน้าเป้ากัปตันชาบสปีดไปหน้ากัปตันชา
น้องเพชรครับน้องเพชรจี้เข้ามามีเต็งหนึ่งขออยู่สุดท้ายไม่ผ่านพี่อ้อมเต็งหนึ่งริมเส้นด้านซ้ายพลิกหนีกลับมาคืนมาที่น้องเพชรน้องเพชรจี้เข้าหาแล้วครับเปิดยัดกลางกลับมาที่ชา
บ ชานนท์ให้ให้กัปตันจ๊าบหน่อยให้กัปตันจ๊าบหน่อยกัปตันจ๊าบขาตายแล้วให้กัปตันจ๊าบหน่อยให้กัปตันจ๊าบหน่อยโอ
โค้ชเดล้ โค้ชเดลสามคนโค้ชเดลคว้างยาวๆมาเป้าหมายอยู่ที่ปามี่อุ๊ยไม่โดนอุ๊ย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 ไม่โดนดึงสเต็ปของปามี่เจอหนึ่งด้านครับปามี่ครับเจอทางด้านของพี่นพด้วยตรงกลางที่น้องบิว
มาที่
บิวให้ไปที่คาร่าไม่ถึงซะแล้วครับ อ้าว
และเป็นธนพินพครับพาบอลขึ้นมาครับโดยให้ไปทางซ้ายครับในจังหวะนี้ยังได้อยู่แล้วดูจังนี่โอ้โหดูครับ
เออ น้องอ้อมเออ
พี่โอ้โหดูครับน้องออมดึงครับมาทางด้านพี่หลินเลยครับอย่าพูดนะอย่านะ
เอาแล้ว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 เออเอาแล้วเอาแล้ว
บอกก่อนนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเออ
ทีเด็ดนะตอนนี้ของสตาร์เกิร์ลซีโอไม่ธรรมดาฮัชชา
เอ
เกือบเหมือนกันเลยครับ เลี้ยงไม่เข้าทางนะเปลี่ยนมามีครับผู้ตัดสินบอกว่าได้เป็นลูกทุ่งของทางด้านทีมงานสตาร์เกิร์ลซีโอครับ
อ
นี่ครับพี่เนยครับ ยังอยู่ที่พี่เนยให้มาทางด้านของพี่คาร่ามีน้องโยโกะหรือพี่โยโกะขออยู่พี่คาร่า บอลมันติดเท้าครับ ไปครับทางด้านของชานนท์น้องชานนท์ มีทางด้านของคุณจ๊าบเติมน้องจ๊าบเติมเติมเลยกัปตันจ๊าบกัปตันจ๊าบเติมเติมเสาที่เสากัปตันจ๊าบยกมือกัปตันจ๊าบยกมือกัปตันจ๊าบยกมือกัปตันจ๊าบ
น้องจ๊าบบอกยกจนแขนจะหลุดจะไม่ถึงเลยว่ากันที่น้องเนยน้องเนยจะสเต็ปหนีรอดไปหนึ่งยังเจอน้องโน้ตโน้ตเจอเนยเนยเจอโน้ต
โอ้โห และเป็นพี่นกครับดูหลบจังหวะนี้หลบสามหลบไปได้ครับแล้วก็จะพาบอลแหวกมา
น้องบิวโดนเหยียบ ข้ามคาน พี่ๆน้องๆ ซี อี โอ Super League ครับเตรียมความพร้อมครับช่วงท้ายๆแล้วครับเดี๋ยวเรามามอบรางวัล ฟุตบอลลีกกันครับรายการ ซี อี โอ Super League ซีซั่นที่สามครับเดินทางมาจนถึงนัดสุดท้ายแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับมอบรางวัลกันครับ ว่าตรงนี้กับน้องอ้อมครับ เล่นกับทางด้านของน้องเพร์ลน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลทัพเพร์ลเล่นกับน้องโยโกะข้างหน้าน้องเนยขอแล้วเปิดถึงไหมล่ะถึงไหมถึงไหมไม่ได้โอ้ย ใบชมพูอาจารย์สุภชัยไม่ได้
อาจารย์จุดโทษเลยอาจารย์บอกอาจารย์ชี้จุดโทษเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าอาจารย์ชี้จุดโทษ
คนละข้างคนละข้าง
เออ
คนละข้างคนละข้างพี่คนละข้าง
เอา อาจารย์ฟังในกรอบนะ
เนยเธอฟาวในกรอบนะคนละข้างปะเถอะ
โอ้คุณพี่โยโกะตามประกบนะกับอาจารย์จ้าบครับ
เฮ้ยเฮ้ย โหบอกว่าพี่เนยหลบไปเลยนะพี่เนยหลบเออเอออาจารย์สุภชัยดุแล้วด้วยดุปะวะเนี่ย โอ้ยเสียวเว้ย ยกมาตรงนี้กับทางด้านของเต็งหนึ่งครับพักอกแล้วออกหน้าประตูไปเลยครับเต็งหนึ่ง
โอ้โห
มาช่วงท้ายๆแล้วครับเชิญพี่ๆน้องๆนักฟุตบอลรายการ ซี อี โอ Super League ครับเตรียมความพร้อมครับเดี๋ยวมอบรางวัลกันครับ เอ่อมิสเตอร์จับเอาจริงลูกจับเอาจริงจับขอหนึ่งตุงจับ ปามี่ ปามี่ให้ข้างหน้ากับน้องเนยมีโย
น้องเนยอื ด อืด
เทิร์นโยเทิร์นโยเทิร์น
โอ้โห ยังติดอยู่ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหอาจารย์สุภชัยนี่เป่าเสียงนกหวีดดังลั่นเลยครับ
เออช่วงหัวค่ำไม่ใช่นกหวีดเสียงนี้
เดี๋ยวผม ไม่มีกาแฟไงโอ้ดูครับจังหวะนี้ครับตะปาไม่ดึงหลบกัปตันจับและจังหวะสุดท้ายมีน้องน็อตแล้วก็จังหวะสุดท้ายนี่กัปตันจ้า
เออ เฮ้ยอ้าวมาดิครับโอ้
อ้ากัปตันจ้า
ย คว้าไปหนึ่ง
โอ้โหกัปตันจ้าไม่รู้เรื่องวิ่งอย่างเดียวเลยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นจ้าบอกเกิดอะไรขึ้นดูวิ่งครับนี่วิ่งลากเท้าด้วยเป็นไง
จาน จาน
หมด พี่เบล
เฮ้ยอย่าขี้ฟ้องได้น้องบิว
โอ้บอก
บิวเธออย่าขี้ฟ้องได้
เราเราตามประกบนั่นกับตันจ้าบด่วนเลยฮะโอ้โหจังหวะชก
เออทุบออกมาระวังกันครับน้องเฮ้
โอ้ย
ย
โอ้โหแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันกันไปได้แค่